สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ สวัสดีพี่ๆในช่อง หมีทำได้ วันนี้ ก็จะมีอะไรมาคุยนิดนึงเมื่อคืนครับเมื่อคืนตอน 5 โมงกว่า มีเพื่อน โทรมาหาด้วยความเป็นห่วงครับ ไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ล เอ็งอยู่ใกล้โรงเรียนนี้หรือเปล่าวะ ผมก็ตอบว่าอยู่ใกล้ บอกว่าทำไมเหรอ นี่ ไอ้ครูคนนี้ มันบอกว่าช่างมือถือ เอาคลิปไปปล่อย แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ย ปล่อยเรื่องอะไรวะ แล้วมันก็ส่งคลิป ที่ครูโดนจับมาให้ผมดู ผมอยากจะท้าความก่อนเลยว่ามีครูสอนภาษานะ ย้ำนะครับครูสอนภาษาท่านหนึ่งนะ ได้ทำอนาจารนักเรียน นะครับเป็นเด็กม.6 เราไม่ต้องลงลึกนะครับว่า อนาจารแบบไหนอะไรยังไง แล้วดันเสือกไปปล่อยคลิปแล้วก็แปะไอจีน้องไว้ที่คลิปด้วย นะครับ อุบาทแล้วยังไม่พอนะทุกคน เป็นถึงครูนะครับ ยังไม่พอ น่าสงสารเด็กคนนี้มาก ผมคนหนึ่งนะที่มีลูกสาวนะครับ แล้วปรากฏว่า ในจังหวะที่ตำรวจไปจับที่โรงเรียน กำลังใส่ชุด เป็นคุณครูอยู่เลย ตำรวจถามว่า คลิปนี้หลุดไปได้ยังไง บันเทิงเลยครับ ไอ้ครูคนนี้บอกว่า ผมพาโทรศัพท์ไปซ่อม เวรครับทุกคน ตาบาปอยู่ที่ใครครับ ก็อยู่ที่ร้านโทรศัพท์หรืออยู่ที่ช่างเลยครับทีนี้ ผมไม่ได้มาออกตัวนะทุกคน ต่อให้ผมได้ซ่อมมือถือของไอ้ครู คนเนี้ยไอ้ครูเปรตเนี่ย ก็ ไม่รู้จะเอาคลิปมาปล่อยเพื่ออะไรนะ แล้วผมคนหนึ่งนะครับไม่มีไอจี ไม่ใช่มาออกตัวนะครับ แต่จะมาเล่าให้ฟังเพื่อนๆไปดูได้นะครับ เซิร์ชไปเลยครับว่าครูอนาจารเด็กสงขลา ก็จะเจอแล้วไปฟังคำพูดมันดู ระยำมาก ทีนี้เลยครับ คนที่จะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมก็กลัวเลยครับเพิ่งทำคลิปไปวันก่อนเลย นะครับ แต่ผลสุดท้าย ผมไม่แน่ใจนะ ว่าทางตำรวจจะสืบรู้หรือเปล่าว่าใครเป็นผู้ปล่อยคลิป นะครับแต่มุมมองผมจากคำสัมภาษณ์นะ การที่เราลงคลิปใดลงคลิปหนึ่งแล้วแปะ IG ผู้เสียหายไปด้วยเนี่ย คนที่พาไปปล่อยเนี่ยต้องรู้จักกับผู้เสียหายนะครับแล้วช่างมันจะรู้จักกับผู้เสียหายได้อย่างไร อ้างไปเรื่อยนะอ้างว่าช่าง ผมพาโทรศัพท์ไปซ่อมถึงว่า ไอ้ครูบ้านั้นบอก พอตำรวจถาม คลิปปล่อยได้ไงมันบอกมันพาโทรศัพท์ไปซ่อม โรงเรียนที่มันอยู่กับผมอยู่นี่ใกล้กันนิดเดียว นะครับแทบจะไม่ไกลกันเลยครับขับรถไปถึงเลย แต่แน่นอนครับผมเชื่อว่าช่างในเมืองสงขลาเนี่ย ไม่มีนิสัยนั้นนะ ผมไม่รู้นะมันจะมีหรือไม่มีแต่มุมมองผมว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์ที่ ไม่เคยได้ยินข่าวด้วยว่าช่างในสงขลา ปล่อยคลิป อนาจารเด็กเนี่ยไม่เคยได้ยินข่าวนะครับเพราะว่าเมืองสงขลานี่เป็นเมืองที่แคบนะ ช่างโดยมากแล้วจะรู้จักกันเกือบทั้งหมดนะครับ แต่มันดันมาซวยไง ซวยเพราะไอ้ครูบ้ากามเนี่ย นะครับ คือทำร้ายเด็กคนหนึ่งยังไม่พอนะ มึงไปทำร้าย คนรอบข้าง มึงอ้างไปได้ยังไงวะ อ้างว่า ผมพาโทรศัพท์ไปซ่อม จะโยนความผิดให้ช่างทุกคน จะโยนความผิดให้ร้านค้าทุกคน ผมบอกก่อนนะครับ ที่ไปที่มาของคลิป ตำรวจเขาสืบเนี่ย ตำรวจเขามี คนที่รู้เรื่องคอมพิวเตอร์ เก่งกว่าช่างอีกนะครับเป็นระดับวิศวกรนะ ทำไปเล่นไป เขาตามเจอครับต้นตอมันอยู่ตรงไหน นะครับต้นตอมันอยู่ตรงไหนปล่อยจาก เครื่องไหน ปลายทางไอ้ตรงที่ส่งต่อเนี่ยเขาไม่ไปสืบครับ เขาจะไล่สืบต้นตอนี่ครับว่าต้นตอมันใครปล่อย แต่มุมมองผมอ่ะมึงอะไรปล่อยไอ้ครู แม่งเรียกครูได้อีกหรือเปล่าสอนภาษา เหี้ยจริงๆโรงเรียนเขาอยู่มาเป็น100 ปี แม่งเสียชื่อหมด เดือดเลยทุกคนเพื่อนๆที่รู้จักกันอยู่ในสงขลาโทรมาถามเลยบอกไอ้เบิ้ลมึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่า มึงหรือเปล่า มึงปล่อยหรือเปล่าผมบอกบ้ากูไม่ได้เล่นไอจี ไม่รู้จักซะด้วยว่าไอจีมันคืออะไร ไม่เคยแม้แต่ไปยุ่งมันเลย <coughs> โอ้โห ทีนี้ความไว้ใจของ คนที่มาซ่อมโทรศัพท์ แน่นอนครับกระทบ จากคำพูดของไอ้ครูท่านเนี้ย นะครับ ขนาดเขาไปจับถึงที่ทำงานแล้วนะทุกคน ยังโบยไปนู่นโบยไปนี่อีก นะครับแล้วมาอ้างว่าเป็นแฟนกัน แล้วมาอ้างว่าลบหมดแล้วไปดูคลิปได้เลยครับ search ดูได้เลย ตำรวจยังไปเจออยู่ในมือถือมันอีก คิดดูแล้วกัน ความซวยมาเยือนจนได้ทุกคน ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่เดือดร้อนนะ แต่เมื่อข่าว มันเห็นการสัมภาษณ์แล้วไอ้ครูเปรตนั่นมันดันพูดแบบนั้นน่ะ ซวยสิครับรออะไร ความหวาดระแวง ของผู้ใช้บริการ ซวยยิ่งกว่าซวยอีกทีเนี้ย แต่มึงไม่เคยโทษตัวมึงเองเลยไอ้ครูเปรต ถ้ามึงฟังคลิปนี้อยู่นะ แต่มึงไม่มีโอกาสได้ฟังแล้วแหละ อย่างดีมึงก็ไปฟังในห้องขังอ่ะ ขอระบายหน่อยนะครับพี่ๆในช่องหมี เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากเรื่องนี้เรื่องที่แบบละเอียดอ่อนมากเลย นะครับอย่าไปพูดอย่าไปก้าวก่ายถึงน้องน้องที่โดนกระทำนะทุกคนไม่ต้องไปสืบหานะครับ ผมบอกเลยอย่าไปสืบหานะถ้าเรายิ่งไปสืบหาคลิปนั้นเนี่ย เท่ากับว่าเรายิ่งไปทำร้ายเขานะครับ นะอยากให้แค่รับรู้ข่าวไว้ก็พอยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่า ช่างในสงขลาเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามัน เอาไปปล่อยจริงหรือเปล่านะแต่มุมมองผมนะผมมองในเพื่อนช่าง ในนิสัยช่างของ คนสงขลาเนี่ยผมมองว่า มันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้น ถ้าหากว่ามันเป็นไปแบบที่เขาว่าช่าง เอาไปปล่อยจริงนะ ก็รู้สึกเสียใจเลยแหละ แต่มุมมองว่าไม่ใช่ครับแต่ความคิดส่วนตัวมองว่าไม่ใช่ นะครับแต่ผลสุดท้ายก็ไม่รู้จะทำไงนะ แม่งเป็นเพราะมึงคนเดียวไอ้ครูเปรต กูนี่ เพื่อนโทรมาเป็นห่วงไม่รู้สักเท่าไหร่นี่ไอ้เบิ้ลมึงระวังตัวนะมึงหรือเปล่าเป็นคนปล่อย มึงไปดูหน้าครูคนนี้ดิ ผมบอกผมคุ้นหน้ามัน ต่อให้ผมได้ซ่อมเครื่องมันนะ ผมก็ไม่ใช่เป็นคนเอาไปปล่อย ไม่ใช่ว่าพูดออกตัวนะครับ มาสืบมาสาวได้เลยยินดีเลยครับ นะ แต่ความที่มึงเหี้ยไงมึง ประเภทว่า ชอบโยนความผิดให้คนอื่นแม่งเขาจับคาหนังคาเขาแล้วมึงยังดันไปเสือกบอกว่าผมเอาโทรศัพท์ไปซ่อม เขาถามว่าใครปล่อย ว่าผมไม่รู้ครับแต่ก่อนหน้านี้ผมเอาโทรศัพท์ไปซ่อมส้นตีน ไม่แม่นเลยครูนี่ ชาติเวนมากด้วย ก็ระบายแค่นี้นะเพื่อนๆนะ เพิ่งทำคลิปไปวันก่อนแม่งเอ้ยโดนจนได้ นะครับวันนี้มะรืนนี้ หรืออาทิตย์นี้ เผลอๆตำรวจเข้านะต้องไปเล่นไปถ้ามีตำรวจเข้าแล้วมีตำรวจมานะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นะครับ นะเพราะว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวค่อนข้างจะใหญ่โตเลย นะครับข่าวค่อนข้างจะดังเลย นะเดี๋ยวถ้าสมมติมีใครมา สอบถาม นะครับก็ เดี๋ยวก็ จะออกมาเล่าให้ฟัง นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ ประมาณนี้ทุกคน แม่งแต่มึงอะไปตายซะไอ้ครูเปรต สวัสดีครับ